ฮัลโหลสวัสดีครับกลับพบกับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะ วันนี้ผมมากับใบตัดของ สาม เอ็ม ชื่อรุ่นว่า Green Corps Cut Off Wheel นะ ตัวนี้เป็นใบตัดที่ใช้สำหรับตัดเหล็กที่มีความแข็งรวมถึงวัสดุอื่นๆ อย่างเช่นพวกคาร์บอนหรือว่าสแตนเลสตัวนี้สามารถตัดได้แบบสบายๆนะ เพราะว่าเขาทำมาเพื่อการนั้นโดยเฉพาะ ตัวนี้คอนเซ็ปต์ของเขาก็คือตัดไวทนทานแล้วก็ปลอดภัย ปลอดภัยก็คือตัวนี้ได้มาตรฐานยุโรปนะ เพราะว่า สาม เอ็ม เนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วนะ ส่งขายทั่วโลก เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องได้มาตรฐานโหได้มาตรฐานยุโรปแล้วก็เป็น สาม เอ็ม ด้วยราคาแพงหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ตกเฉลี่ยนะครับ แล้วแต่ร้านนะครับอยู่ที่ใบละประมาณ สิบห้า บาทเท่านั้นเอง สิบห้า บาทนี่ถือว่าถูกมากนะ ถ้าเทียบกับใบทั่วไป แล้วผมจะบอกว่าตัวนี้นะครับตัวขนาดของใบนะ ปกติแล้วใบสี่นิ้วเนี่ยจะใช้ใบอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยมิลลิเมตรใช่ไหมครับ ตัว diameter ของใบ ตัวนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดมิลลิเมตรนะ ผมเทียบให้ดูกับใบทั่วไปนะครับนี่นี่ยังไม่ได้ใช้งานนะครับ ใบทั่วไป นี่วางให้ดูเลย นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมขอบ ขอบเหลือๆเลยเพราะว่าใบทั่วไปเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยมิลลิเมตรนะ ตัวนี้ซัดไป หนึ่งร้อยเจ็ด ก็เท่ากับว่ามันกว้างมาออกจากขอบมาเนี่ย สามจุดห้า มิลเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะใช้งานได้นานกว่าแน่ มันจะมีประโยชน์ตรงที่ว่ามันสามารถตัดเหล็กที่มีขนาดใหญ่นะ มีความกว้างเยอะๆเนี่ยก็สามารถตัดได้เพราะว่าใบตัวช่วงนี้มันกว้างขึ้น พวกเหล็กกงเหล็กกล่องเนี่ยบางทีเราตัดไม่ขาดในทีเดียวอาจจะตัดขาดก็ได้นะด้วยใบตัวนี้เพราะมันกว้างขึ้นอ่ะดีไหมล่ะเนี่ยแล้วก็ สิบห้า บาทเท่านั้นเอง ตัวนี้มีความบางเป็นใบตัดที่มีความบางนะครับ หนึ่งจุดสอง มิลนะ แต่ผมมองเนี่ยมันเหมือน หนึ่ง มิลเลยอะบางมากๆนะครับ สิ่งที่เขาบอกเอาไว้นะครับ ตัดคมขึ้น สอง เท่าด้วยความบางด้วยนะครับ ความแข็งแรงเขาด้วยนะครับ ตัดได้ตรงไหลลื่นไม่สะดุดได้ปริมาณงานที่มากขึ้น เหมาะกับงานบนวัสดุที่แข็งเช่นสแตนเลสแล้วก็คุณภาพมาตรฐานยุโรปนะที่เขาย้ำๆนะครับจริงๆใบของ สาม เอ็ม เนี่ยนะครับผมก็ซื้อเจ้าตัวนี้มานะครับ เจ้า Cubitron เนี่ย ตัวนี้ผมไปซื้อถึง hardwarehouse ระยองเลยนะครับจำได้ไหม ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ ตัวนี้ใช้ดีมากนะ นี่ใช้กันแบบ ใช้จนบางอ่ะ เห็นไหมครับ เนี่ยจากขอบหนาๆนี่คือเกลี้ยงเลยนะครับ ยังใช้ได้อยู่นะ เนี่ยตรงกลางๆนี่ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ สบายๆนะ อายุการใช้งานคือยาวนานกว่าใบเจียทั่วไปแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เองเนี่ยนะครับผมก็ค่อนข้างจะมั่นใจนะในแบรนด์ของ สาม เอ็ม เดี๋ยวจะไปลองกันดูนะครับ เริ่มแรกเดี๋ยวเริ่มจากการใส่เลยนะว่าใส่แล้วมันจะติดไหมนะครับ วิธีการใส่ก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ เอาด้านที่เป็นโลหะตรงนี้หงายขึ้นนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดเข้าไป เรียบร้อย เห็นไหมครับ ไม่ติดนะ ไม่ติด อ่ะเดี๋ยวลองเปิดนิดนึงนะครับ หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมไม่ติดนะสบายสบาย อ่ะไปเดี๋ยวไปลองตัดกันดูนะครับอ่านี้เป็นเหล็กกล่องนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยแค่ใบตัดสี่นิ้วธรรมดาเนี่ยไซส์นี้ผมก็ตัดไม่ขาดแล้วนะเดี๋ยวผมจะลองดูซิว่าตัวนี้นะครับจะตัดขาดไหมนะครับอันนี้ไม่ต้องดูเรื่องความแข็งแรงนะดูความกว้างของของตัวใบนะครับว่าเนี่ยพอใบมันกว้างขึ้นมันก็ทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับอ่ะไป ตัดง่ายมากนี่แทบไม่ได้ออกแรงกดสักเท่าไหร่เลยนะครับบอกไม่ถูกว่ะคือใบนี้กินเข้าเนื้อได้ดีมากๆเลยนะครับอันนี้เหล็กบางๆนะลองสักทิ้ง โอ้เหล็กกล่องนี่คือสบายเจ๋งเจ๋งเริ่มเจ๋งแล้วเดี๋ยวไปดูเหล็กที่มันมีความหนามากขึ้นนะครับไปอ่ะโอเคนะครับอันนี้เป็นเหล็กหนาประมาณหกมิลเดี๋ยวจะลองตัดดูนะครับดูซิว่าเหล็กหนาๆเป็นแผ่นแบบนี้นะครับตัดได้ไหมนะครับจริงๆก็สบายนะครับอ่ะลองดูนะครับ อ่ะสบาย ตัดได้เร็วมากนะครับแล้วก็ตัดง่ายนิ่มๆเลย อันนี้เป็น stud นะขนาดประมาณ diameter ของมันนะครับเกือบเกือบสองเซนนะปกติแล้วผมใช้ใบตัดเนี่ยตัดยากพอสมควรนะถ้าใช้ใบตัดทั่วไปเนี่ยผมรู้สึกว่าใบตัดจะเสียหายมากนะเวลาใช้กับเจ้าตัว stud ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะลองกับใบตัด Green Corps ของ สาม เอ็ม นะครับว่าเวลาตัดแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับเนี่ย นิ่มแล้วก็นิ่งมากนะครับใบมันกว้างจริงนะครับแต่ว่ามันไม่ได้มีอาการแบบว่าแกว่งหรือสะบัดนะครับตัดได้ค่อนข้างมั่นใจเลยนะครับเนี่ย อันนี้เกี่ยว ตัดง่ายเลยแหละตัดง่ายเลย อ่ะสุดท้ายนะครับนั่นก็คือสแตนเลสนี่คือสแตนเลสอย่างเดียวที่ผมมีนะก็คือเป็นท่อสแตนเลสนะครับประมาณสัก diameter ประมาณสักเซนหรือเซนสองนะครับประมาณนี้นะแล้วก็เป็นกลวงข้างในนะครับปกตินะถ้าผมจะตัดตัวนี้นะครับผมจะใช้ตัวเลื่อยสายพานในการตัดผมจะไม่ใช้ใบเจียเลยนะผมผมไม่มีใบเจียที่ตัดกับสแตนเลสทีนี้อ่ะผมได้ตัว สาม เอ็ม มาแล้วนะครับผมจะลองตัดดูซิว่าเจ้าสแตนเลสตัวนี้นะครับตัดด้วยใบเจียจะเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะไป โอ้ง่ายเลยนะ ง่ายมาก ตัดแบบง่ายๆคือสแตนเลสเนี่ยมันจะมีความแข็งพอสมควรนะครับแล้วก็ถ้าใช้ใบตัดที่ไม่ได้ตัดสแตนเลสเนี่ยใบจะสึกเร็วมากนะครับแต่ตัวนี้คือเฉยๆอะ ตัดแล้วยังเฉยๆเลยนะครับคือใบมีความแข็งค่อนข้างเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นอายุการใช้งานนานแน่นอนนี่ตัดมาหลายอันแล้วนะใช้ได้ใช้ได้นะครับไปไปสรุปกันนะครับ โอเคนะครับก็มาสรุปกันนิดนึงนะครับเจ้าใบตัด สาม เอ็ม ตัวนี้ผมขอเรียกว่าใบตัดเขียว Green Corps นะครับเป็นใบตัวหนึ่งที่ให้ความรู้สึกแตกต่างตั้งแต่เริ่มตัดครั้งแรกนะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังแล้วกันอาจจะอธิบายยากนิดนึงนะครับคือใบตัดสี่นิ้วทั่วไปเนี่ยเวลาตัดสมมติใบมันไปเจอกับเหล็กเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่าเหล็กนี้แข็งนะครับใบเราอ่อนนะแล้วมันก็จะค่อยๆกินเข้าไปใบก็จะรู้สึกได้เลยว่าใบมันจะสึกหรอเพราะมันไปเจอของแข็งนะครับแต่ไอตัวเนี้ยครั้งแรกที่ผมลองตัดเนี่ยผมรู้สึกเอ๊ะ มันมันเด้งเด้งฝืนฝืนวะแต่ความรู้สึกผมนะจริงๆแล้วเนี่ยพอจับความรู้สึกไปสักพักอ๋อ ผมรู้แล้วมันคือของแข็งอ่ะสมมตินี่คือเหล็กนะครับนิ้วผมคือเหล็กไอเนี่ยก็แข็งเหมือนกันไม่แพ้กันเลยมันเหมือนเป็นการเอาของแข็งกับของแข็งมาเจอกันนะนึกออกไหมเพราะว่าอย่าลืมตัวนี้มันตัดเหล็กกล้าเหล็กคาร์บอนสแตนเลสอะไรพวกนี้คือตัวมันเองต้องค่อนข้างจะแข็งแรงมากๆเพราะฉะนั้น feeling ที่ผมเจอครั้งแรกก็คือตัวนี้ก็แข็งไอ้นี่ก็แข็งนะครับแต่ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะหมายความว่าตัวมันเองเนี่ยมีศักยภาพพอนะครับที่จะตัดไอตัวชิ้นงานตัวนั้นนะพอใบมันแข็งมากๆนะครับพอมันเข้าที่นะครับพอมันได้ร่องแล้วเนี่ยมันไปยาวเลยปื๊ดมันกินเลยแล้วพอไอตัวเหล็กชิ้นงานเนี่ยมันเกิดความร้อนมันก็จะนิ่มใช่ไหมครับตัวนี้ก็จะกินแบบสบายเลยฟืดเข้าไปเลยนี่คือคุณสมบัติที่แจ่มมากๆของเจ้าตัวใบตัดเขียวตัวนี้นะครับอันนี้ยอมเลยใช้ได้ใช้ได้มากๆความบางของมันนะก็ช่วยให้ตัวใบเนี่ยมันตัดเข้าได้ง่ายขึ้นอีกจุดหนึ่งที่เป็นข้อได้เปรียบนะก็คือใบตัดนี้กว้างกว่าใบตัดสี่นิ้วทั่วไปนะครับตัวนี้คือหนึ่งร้อยเจ็ดมิลลิเมตรนะครับคุ้มมากนะในราคาแค่สิบห้าบาทด้วยคุณสมบัติทั้งหมดนะใครนะที่กำลังมองหานะครับใบตัดที่ค่อนข้างจะคุ้มค่าคุ้มราคานะผมจะวางในวินี้ใต้คลิปแล้วกันนะถ้าเกิดมีลิงก์นะสำหรับการซื้อออนไลน์นะก็จะง่ายสำหรับเรานะครับอ่ะส่วนใครอยากไปหาซื้อเองนะครับก็ไปตามร้านฮาร์ดแวร์ต่างๆนะครับที่มีสินค้าของ สาม เอ็ม จำหน่ายนะครับลองจับตัวจริงดูได้นะผมรู้สึกได้เลยว่ามีความแตกต่างนะครับสำหรับวันนี้ฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย ตัดดีจริงๆนะลองดูนะครับต้องลองนะครับสิบห้าบาทเท่านั้นเองนะไปแล้วครับบ๊ายบาย